สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มจ้า
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
วันนี้
แมรี่อยู่บนโต๊ะนะจ้ะ
พี่โยก็ได้รับของฝากอีกแล้วด้วยจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นของฝากจากพี่จุ๋มด้วยจ้ะ แต่ว่าพี่จุ๋มแกก็น่าจะสั่งจากร้านเขานั่นแหละจ้ะเอามาให้เพราะว่าพี่จุ๋มโทรมาบอกตั้งแต่พ่อมะขามแล้วนะจ๊ะว่า จะมีมะขามแล้วก็มีขนมนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นขนมนะจ๊ะนี่โอ้นี่
มองไม่ถึงเลย
ก็เสียดายนะจ๊ะไม่รู้ว่าที่อยู่ของพี่เนี่ยเขาน่ะอยู่ที่ไหนนะจ๊ะแต่ว่าโยก็ไม่ได้ถามด้วยแต่จากอะไรแต่พี่แกก็เลยจะบอกว่าให้บอกว่าชื่อจุ๋มก็พอนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวมาแกะดูกันนะจ๊ะว่าในนี้มีอะไรนะจ๊ะเห็นไหมน้องแก้มเห็นไหมนี่
มะขามเมื่อจากถุงยังหนองแก้มหืม
นะ
หนึ่งถุงแล้ว
ของยายถุงที่สองแล้วจ้า อันเมื่อวานนี่ได้
ของหนู เมื่อถุงหนึ่งเลย
โอ้แน่น
เมื่อวานนี่ถุงเป็น
เอาไปกินบนตักอ้อย
บอกชื่อข้างใน
ถุงที่สอง
จ้ะ
อืม
แจกไอ้นายแต่นี่
แล้วเห็น พ่อกินด้วย
ไม่ได้ลืมแต่ก็ไม่ได้ไอ้นาย
ขอกินมะขามด้วยนี่
ใช่แม่เอาไปกินบ่อนทำไม
อร่อยไหม
จะกินนี่ลงท้องจะกินมะขามหวานนี่จะเก่งจะลืมเป็นเจ
เฮ้ย แบบเดียวก็นาปกเลย
นี่หนาปกเป็นยังไง
เห็นเป็นอะไร
แบบอันนี้
หนากองหรือหนาปก
นาปกคือ
หนากองเขาเรียกหนากองโอ้นี่ด้วยจ้ะ
อุ้ยขนมที่หนูอยาก
วันนี้เขาก็มาเจ็บขาเพิ่ม
อู
อ๋อ
การบ้าน
เดี๋ยว้ด้วยจ้ะนี่ เป็นขนม ขนมเต้าซ้อด้วยจ้ะนี่ มีเป็นใส่ใส่หวานไข่เค็มนะจ๊ะนี่
ไม่ใช่เป็นขนมแบบที่จะเหมือนนั่นนี่
แต่ พี่โอก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวจะแกะตอนที่ว่ากินข้าวนะจ๊ะนี่ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะจ๊ะนี่เดี๋ยวพี่โอลองแกะให้ดูจักแพ็คหนึ่งก็ได้นะจ๊ะนี่โอ
ไม่เคยกิน
้ อ๋อไข่ๆขนมไอ้นั่นน่ะแม่นี่
ลูกเคยกินที่ไหน
ขนมเปี๊ยะจิ๋ว
เออ
นี่จ้ะ
เหมือนขนมเปี๊ยะกลม
อัน
ขนม
เหมือนของส่วงจุดจีนขนมโอ้ยส่วงไอ้นี่หรือเปล่า
นี้ พี่เขาสั่งมาให้จากร้านขนมเต้าซอคุณเล็กนะจ๊ะจากนู้นเลยจ้ะโอ้อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเลยนะจ๊ะนี่พี่จุ๋มก็โทรสั่งมาให้ด้วยจ้ะนี่โอ้ก็ขอบพระคุณพี่ซุ <laughs> พี่ซุยแกขอบพระคุณพี่จุ๋มหลายๆด้วยจ้าพี่โยก็จำชื่อ
FC สับสนเลย
FC ที่ว่าชอบส่งของมาให้หลายคนก็ซับซับสนนะจ๊ะพี่โยก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะก็ขอขอบคุณพี่จุ๋มหลายๆด้วยจ้ะที่ว่าสั่งขนมมาให้แม่ให้พี่โยให้น้องแนนน้องแก้มแล้วก็หลานๆได้กินกันนะจ๊ะโยก็ไม่รู้จะมีคำไหนจะพูดนะจ๊ะก็นอกจากคำว่าขอบคุณนี่แหละนะจ๊ะพี่โยก็ดีใจนะจ๊ะก็ได้รับของสองวันติดต่อกันเลยจ้ะมาว่าก็เป็นมะขามหวานนะจ๊ะวันนี้ก็เป็นขนมนะจ๊ะโยก็ขอบคุณพี่จุ๋มมากๆเลยจ้า
ทางบ้านแม่ลี่ก็ไม่มีอะไรจะไปแจกกินดามเฮ็ดมีอะไร
แก้มก็ไม่ขอบคุณพี่จุ๋มเลยนี่
ขอบคุณค่ะ
เออไปจ้ะเดี๋ยวไปดูว่านี่แมรี่จะทำเมนูอะไรให้กินนะจ๊ะไปจ้า มาจ้า วันนี้แมรี่ทำเมนูอะไรเนาะนี่
สวัสดีจ้าแมรี่จ้ะวันนี้จะพัดปลากระป๋องด้วยจ้ะดิเมนูปลากระป๋องจ้ะวันนี้เอาเมนูง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ
วันนี้แมรี่เหนื่อยเลยเด้อจ้ะนี่
วันนี้ห่อหมกให้ลูกสาวไปหนุนดาจ้ะไปเอโรงงานดา
ก็เลยว่าไม่ต้องทำเมนูอะไรที่มันวุ่นวายหลายอย่างจะเอาเมนูง่ายๆไปเลยนี่ก็เลย ผัดเผ็ด
แมงเออยู่กับไฟได้ลูกแมงตกแค่นี้
ปลากระป๋องใส่ใบกะเพราเด้อจ้า
ผัดปลากระป๋องง่ายๆเอาเนาะจ้ะเนาะเมนูง่ายๆอ่าอันนี้ก็พริกแกงนั่นแหละจ้ะพริกแกงพริกแกงอืม
ก็สูตรเดิมนะจ๊ะผัดพริกแกงกับน้ำมันก่อนนะจ๊ะนี่
จ้ะอ่าทีนี้เอาแต่ต้นเอาแต่ต้นปลากระป๋องนี่แหละจ้ะซอสมันก็ไว้ให้น้องแก้มเจ้าจ้ะอืมอืมอืมสูตรแมรี่ก็ไม่ยากเท่าไรดอกจ้ะง่ายๆแล้วก็เยาะน้ำจากนี้เด้อจ้ะไฟมันเชิงเลงแล้วมันจะไหม้ก่อนจ้ะอ่าอืมแล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะน้ำปลาอืม
มีพริกแกงลอยเข้าจมูกเลยจ้ะนี่
อันนี้ก็ผงนัวจ้า นี่ก็คนก่อนนะจ๊ะอืมอันนี้ก็เมนูง่ายๆนะจ๊ะถ้ามีปลากระป๋องก็ทำได้เลยจ้ะมีปลากระป๋องอยู่ในครัวก็ทำได้เลยไม่ต้องอะไรมากจ้ะอ่าที่นี่ก็นี่แหละจ้ะต้นหอมใกล้ใบกะเพราจ้ะใส่ลงไปเลย วันนี้สงสัยจะเมนูมังสวิรัติหรือว่าจ้ะนี่นะไม่ใช่พักจะมากกลัวไอ้ปลากระป๋องนี่จ้ะอ่าพัดกระป๋องหรือพัดพักนี่จ้ะอันนี้เมนูนี่ก็เสร็จแล้วเด้อจ้า ไปกินข้าวก็ไม่รีเด้อจ้า ผัดปลากระป๋องจ้า
มาจ้า มากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้า
สวัสดีจ้า
มาเด้อจ้านี่ก็มีผักดองเนาะจ้ะเนาะผักกาดก็หอมดองนะจ้ะอันนี้ก็ปลาทอดที่น้องโยไปได้มาวันนั้นแหละจ้ะก็มีน้ำตับอยู่สองอันจ้ะแล้วก็ผัดไอ้นั่นแมรี่เมื่อกี้นี่จ้ะผัดไอ้ปลากระป๋องจ้าผัดเผ็ดปลากระป๋องแล้วนี่ก็เฮ็ดแมรี่ไปเจ็บมาก็กอไผ่น่ะจ้ะแล้วก็มะเขือเด้อจ้ะเด้อแล้วก็นี่ก็พริกป่นจ้ะมากินข้าวกับแมรี่เด้อจ้ะเด้อ ไม่ใช่ไข่ไม่ไม่ไข่นะมันเป็นตรงตรงที่นะติดมันจุดตัวนั่นแหละ
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะวันนี้แมรี่ฮอมกเหนื่อยเลยจ้ะเลยหาเมนูง่ายๆทำนะจ๊ะ
หาเมนูง่ายๆทำเอาจ้ะนี่
น้ำลายกระดาษ คอ
มันแมรี่ก็อยู่บ้านได้เฝ้าบ้านได้ได้ขายได้จ้ะที่ว่าตกลงกันไปใครได้เฝ้าได้ขายนะจ๊ะเลยกลายเป็นแมรี่ได้เฝ้าแล้วก็เลยได้ขายไปนะจ๊ะแล้วก็ได้จักบาทไปนี่
ได้สามร้อยหกสิบห้าสองถุงจ้ะ
สองถุงปุ๋ยนะจ๊ะ
ขายได้มากกว่าประโยชน์อีกแก
หืม
ยายขายได้มากกว่าประโยชน์อีก
ขายได้บ้างก็ไปโชค
ตีใครตีมันนี่ลูกนี่
พี่โยก็พลาดไปด้วยจ้ะนี่เข้ามาเอาไปขายก่อนเอาไปขายเองจ้ะนี่ไม่ยอมรอให้คนมารับนะจ๊ะ
ไปโชคค่ะ
ไปขายตอนไหน
อืมกินเฮ็ดนี่อืมก็ลานแต่แต่ว่าแม่ว่าก็เหมือนจะเรียบใดๆนั่นเด้ก็ไม่คืนกันเท่าไหร่ดอกก็คือโดนโกงถู
เดี๋ยวเขาให้รู้จักบาทแล้ว
นั่นไปไปนู่น
กดเจ็ด
สหกรณ์
กดห้าก้อนนั่นเด้
ได้อันนี้อร่อย
เจ็ดบาทห้าสิบ
เจ็ดบาทเท่าไหร่
มาก
ก็
เจ็ดบาทสามสิบห้าหรือเปล่า
ก็เท่ากันแล้วแหละก็ให้ฮุบบาทจะแค่เปลืองขาน้ำมันไปอีก
นั่นเด็พูดถึงเรื่องขายแค่นี้ก็ได้แล้ว
อันนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวทีหลังก็ค่อยขายให้เราเดี๋ยวกัน
มันคือแล้วอร่อย
ลองดูนะ
อร่อยไหมลูก
แซ่บอีหลี
เออแซ่บเลยดี
ลองปลาแบบเดียวอย่างนี้
ลงปลาเด็ดเดี๋ยวนึงนั่นกลางไอ้นั่นกลางไปดิโอ้พูดผิดพูดถูกเลยนั่นกลางได้ไหมน่ะต้องดูกลางดีๆได้เด็กปลาหมอกลางมา
หนูไม่กิน
เออไม่กิน
หนูชอบ
เอออร่อยแบบตับอร่อย
หนูชอบกินอันนี้
ก็ไปปวดเลยลุง
เพราะหนูชอบกินปลาป๋อง
ชอบกินปลาป๋องก็กิน
ไปทำงานเหนื่อยๆก็ยำจะปลากระป๋องกินกันเลย
ใบกะเพราเขานั่นดีนะเผ็ดดี
เนี่ยนะถ้าไปทำงานเลยไม่ไหวเลยเด็เขาน่ะมายอมยิ้วเขาเลย
ยายจะทำไหวหรือไม่ไหว อากาศมันร้อน
อืมมันก็ไหวนิดหน่อยเดี๋ยวลูกแต่ไหวจะเป็นลมดิขนาดไปหามันยายยังหนีกลับก่อนเนาะยายไม่ไหวจริงๆคืนอยู่ไม่ไม่เหลือชีวิตไปแน่
ทำงานของมาทำมาอากาศเย็นช่วงบ่ายสาม
หยุดเอาที่ตอนไหนที่ไม่ไหวจริงๆก็หยุดเอามันไม่ได้ดอกฟื้นร่างกายก็เต็มที่
แล้วก็ดีไม่กรอบแต่ไม่ขมมันว่าจะใครถอดขมปีอะ
แม่แม่ผมว่าแต่ทำไมทุกตอนนั้นมา มันเดินมาทำอะไรทุกกลับไปทีหลัง
ปลาไม่แห้งเลยแต่ชัวแล้วก็ลงเลย
ต้องถอดไฟอ่อน เดี๋ยวมา
เป่งกินยายกินเองนะนี่ใจออกไปทางเปรี้ยวแล้วนี่
เอาเข้าไหมคะ
อืมเกิดความอ้วนนะนี่
ว่าหนูไม่ได้เอาเขา
เอาอะไรแล้วไง
หนูไม่เห็นเอาเขาเลย
ไอ้กวกมันเด่นเด่นตื่นมาอร่อยดี
ก็รถ
ไม่รู้ตื่นก็ไหนไอ้ถูกตื่นก็ไหนหนุ่มน้องใครเอ่ย
อืม
อุ้ย
หลานหน่อยมาเลยไอ้นี่มาได้กินข้าวดิ
ไอ้แก้วไอ้แก้ว
อืม
เดินให้ดูไม่เอา
อย่าต้นอย่าต้นลูก
ไม่เอาครับ
จะดูอะไรนะอุ้ยฉันเที่ยว
เอาไปเลย
ถ้ากินเขาหนูก็ต้องป้อนแบบนี้แหละมันรู้ว่าไม่กิน
นี่ฉันเหยียบ ฉันเหยียบดูดิ
อืม
ฉันเหยียบดีดิ
เฮ้ยจะมาพอดูกินเพียงไม่ได้โดนกิโลไว้
ดีดีดิ
เบลเบลอย่านำน้องต้นนะลูกอย่านำน้องต้นเลย
น้อง น้องเต้ยไม่กินข้าวนี่
มาเวลเป็นพี่เอกเตยเป็นพี่
อืมอย่านำกันต้นลูกอย่านำ
มาเตยเป็นพี่
เติร์ดไม่กินข้าวไหมครับ
กันต้น
กินดิ
กินไหมลูกโอ้ยแมงลงมันมันมีแมงมันจะผุนนี่
นะ อะไร
อ้าวอ้าว
อะ
อ๋อ
อ้าว
อ่ะคือทุก
อ๋อ
อ้าวอ้าว
กล้องไม่ทุกกล้องมันเลยทุก
อะไรอะ
ไปเลยข้างนอกไปไป
อะไรอะเหมือนเหมือนเคฟที
ไปไปหากันไปข้างนอกไปเติร์ดไป
อ่าคนละก้อนกันเถอะให้คนละก้อนเถอะ
อะไรอะอะไรอะมันอี
ไป
อืมให้คนละก้อน
มันอี
โอ้มาหาขนมนี่นี่โอ้ย
ตาจ่อง
มันเหมือนกี่อะ
ป้าก็ไม่รู้อะทำไงก่อน
ขอบคุณครับ เอ
อ้าวใจ
อ เอาเดี๋ยวคนสวยทำดิลูก
ไป ไปเล่นข้างนอกเด้อไป
เออ ไปเดินกันลูกไป
เดี๋ยวขากลับ
เออ
อ้าวจากคนสวยเก่งเก่ง
เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวเรียก
ไปเด้อไปเล่นข้างนอกกันเด้อ
ออกหวาน
รัวไปเรียนดินกันเด่นน่ะนะ
อร่อยอะ
ได้แล้วจ้ะเดินไปเดินมามันจะเลยจะชนกล่องชนโทรศัพท์ล่มนะจ๊ะมายืนมองขนมพี่โยก่อนเลยไม่ได้ดูว่าร้านซื้อขนมแล้วครับ
เอาไปแล้ว
ตาจ่องมองอยู่แบบอะไรอะไร
อะไรเหมือนเค้กเลยค่ะ
เออเหมือนเค้กเลยว่ะ
บอก
พี่โยก็มัวแต่
แม่บอกว่าเหมือน KFC เหมือนเขาดูอะเรียกเขาดูอะเหมือน KFC
เออ ลืมไปบ่ะตกเกมโจกเกาพัด ลืมจำเมนูเขาพัดให้ไป
หนูไม่ชอบกินผักกระเทียม
หอมหวาน
หนูไม่ ชอบหนูไม่ชอบ
ฮัดกินผักอันไหนผักนั่นก็กินหลายๆอย่าง
เมื่อกี้แต่อ่านพักอันเนี้ย
ผักอะไรจ๊ะ
พักตอนหอมที่แบบ
เมื่อเช้านี่กลุ่มไปเจ็บเพชรไอ้นี่เดี๋ยวแม่พวกเขาผลัดเลยพึกแล้วไปนั่งเก็บมันนั่นไม่ได้แล้วเอาอีกแล้ววะ
ได้นั่งยองไปได้
นั่งเลยเดี๋ยวลูกมีแต่นั่งเอารองเท้านั่งว่างแล้วก็ลงนั่งกันก็เก็บ
นั่งมา นั่งมาดเลยเหรอ
อืมดิข้าวเช้ายายก็ไม่ได้กินสำเร็จบันนี้นั่งหัวแต่หัวมก วิ่งหาวัตถุดิบหล่นหมดทะลุบเลย
อยากห่อขายก็ต้องหามบนด้วยจ้ะนี่อยากห่อเองทำเองก็ต้อง
นี่นี่ทำไมอืมนี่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 อะไรจะมาก่อน
ทำคนเดียวก็รับรายได้คนเดียวไปไหนจ้ะ
เพื่อนก็อยากจะกินหัวมกหัวปีก็ไปอีกเลยบอกอยู่แล้วแถวหลัง
ยาย
ลูกค้าก็ผาดหลายคน โทรมาเมื่อเมดแล้วเมื่อลูกสาวเอาไปขายโรงงานเมดแล้วจ้ะ
แมรี่ก็จะชอบห่อหมกห่อ
ต้ม
ห่อขนมไอ้จะข้าวต้มมัดจะไปให้น้องนี้ไปขายกับโรงงานนะจ๊ะ
นี่ก็จะเอาอีกนี่ก็ให้ฮออีกแล้วว่าน่ะคือกล้วยเข้ามาไว้เลยนะก็มาจากวัดนั่นแหละจะยังจะได้ไป มาเช้าแม่รีไปใส่บาตรก็เอามะขามใส่ได้เด้อจ้ะใส่บาตรไปให้อาจารย์ได้จ้ะอาจารย์มาบิณฑบาตมาเช้าก็ได้มะขามเสียงอาจารย์ก็ถามไปได้มาแต่ไหนแบบได้บอกว่า FC ก็ส่งมาให้จ้ะว่ะโอ้ว่ะอยากกินของไกลได้เนาะนี่ว่ะ
วันนี้จากพรุ่งนี้วันผ่าเดี๋ยวแมรี่ไปวัดก็จะแบ่งขนมไปวัดได้นะจ๊ะ
อิ่มแล้วนี่อ้าวแต่บัดสองทีแล้วเนาะ
เยอะด้วย
เฮ้ยจะกินขนมหน่อยเด้อแกลองชิมดูอร่อยไหม
ไม่เอาอันเล็ก
อืมลองชิมดูอร่อยไหม
ไข่เคียวบา
ขนมมาจากภาคใต้เลยนะลูก
มันก็คนละอย่างกันน่ะหรือเปล่าไอ้ลูกมันจะเป็นแบบหนึ่งน่าจะอร่อยนะลูกอร่อยไหมอืมเยี่ยมเลยเนี่ย
แล้ว
มันเหมือนขนมนี่กินอบเทียนไหมลูก
รู้จักไหม
รู้รู้ไหมน่ะ
นี่ครับ
ถ้าอบเทียนจะหอมนะ
อืมทำได้
ไม่อบธรรมดา ถ้าอบเทียนจะหอม
อืมไข่เค็ม
พักก็นั่น
แบบมันจะเป็นไข่เค็ม
อืมไข่เค็มก็อบเทียนได้ลูก
ดูแพ็คขึ้นเลย
อืมที่ถึงเพชรขึ้นหู อร่อยไหมงั้นเพชรขึ้นหูนี่ปลากระป๋องเป็นน้ำพริกได้เลยเดี๋ยวนี้เต็มเอ้ยนี่ยายเอากินกันเลยเลย
จิ้มพักแทนอ่ะ
จิ้มก็พักแทนเลยแทนพริกเลย
เพราะว่าทำมันแบบแบบอยากเป็นพริกเลย
อืม
แค่กับหมูแต่ก็อร่อย
อืมขนมอร่อยไหมนะ
อร่อยแปลกหน่อยใส่เยอะ
อืมเป็นหน่อยใส่เยอะ
ไข่ข้น
อร่อยพักดองก็อร่อย
กลางวันน่ะอยากกินเข้มนี่กะ
กินมันก็จะนั่นเด้ตอนโหลนๆแล้วมันก็จะถ้าเองเป็นกรดไหลย้อนได้เลยเนี่ยกินตอนเที่ยงเราว่าแต่เถอะไอ้แน่นหน้าอกเลยแหละ
แต่ปลากระป๋องจิ้มกับผักพอดี
แม่แม่แม่กินไป
อร่อยอร่อยอื้อหืออันนี้แตกแค่แว่เลยน่ะหนูต่อกันมาทำไมลูก
แม่
เดี๋ยวลมนะ
เดี๋ยวหนูบี้ขนมเล่นทำไมอ่ะ
น้องเดียวไม่ค่อยลูกกินขนมไอ้นี่ทางได้ดิ
ฮัลโหล
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะกับพากันนั่งกินข้าวไปเรื่อยๆนะจ๊ะแมรี่ก็ยังไม่อิ่มโยอิ่มแล้วน้องแม่ก็กำลังกินต่อแล้วน้ำแกมน่ะอิ่มก่อนใครเลยดีจ้ะวันนี้
ชอบกินแต่ใน
พี่โยก็ขอขอบพระคุณพี่จุ๋มมากๆนะจ้าที่ช่วยส่งขนมแล้วก็มะขามหวานมาให้นะจ๊ะพี่โยก็
โอ้ย
นะจ๊ะขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ
อ้ายหมู
พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า
อืมไม่เป็นไรอย่านั่งนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่ก็ขอบคุณด้วยจ้าที่ส่งของมาให้เมลี่ก็หลานๆก็ลูกกินกันจ้ะ
ะ
ได้อะ